ป๊าด พี่น้อง มิม มิม พุ้นน่ะ มาตกปูบางอย่างนี่ที่ออกมาจากป่าแหม ตอนเฮามาบ่เห็น ตอนออกมาพุ้นเห็นบักใหญ่หนึ่งพุ้น ป๊าด ผึ้งหลวงแม่นบ่หั่น แม่นผึ้งหลวงเด้เนาะ ใหญ่อีหลีหั่นน่ะ โอ้ แสดงว่าหมานแล้วมื้อนี้ พ้อของใหญ่พี่น้อง <laughs> พ้อของใหญ่ เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาเอาเฮา เออ ดังนั้นเฮาสิถ่ายคลิปกันเบิ่งเนาะ เอ้ย บัดยามเข้ามาบ่เห็น บัดยามออกบ่เห็นบาดนี้ สูงเติบได้พี่น้องเอ้ย จากพื้นดินสู่ฮังพู้น ประมาณ 12 เมตรได้ จากต้นไม้ฮอด 12 เมตร 12 กับ 7 เมตร 12 เมตรนั่นละ เอ้า ว่าซั่นต่อไป 12 เมตร อ๋อ